เดี๋ยว
มีทางบันไดตรงนี้
ว่าเก็บวิ่งไปดีกว่า ดูดวงจันทร์นั่นสิโคตรสวย
ทำไมเดินมันไวจัง
วิ่งอ่ะ พี่ดีแต่วิ่งอ่ะ
ว้าว มีสายฟ้าแบบ TNT
หัวใจเต้น
เฮ้ยอะไรวะ
ตัว
ก็
เนี่ย
โอ้โห อะไรวะเนี่ยง
ชื่อเดี๋ยวนะ
ู
กูย่องก่อนละ
ยักษ์
นั่นมันหมาฮะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
ง่ำ
พี่ครับใจเย็นๆครับพี่
ไปยับ ตาย
ไม่เหลือ <laughs> ไปรีบไปรีบไปดีกว่า มีทาง เอ้ยเฮียอยู่ตรงนี้ดีกว่า วิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่ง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 ตกหน้าผาตาย อ๋อ นี่กูเห็นโคมไฟนี่วิ่งตามทางหรือเปล่า
คือว่าไม่ได้
เรียบร้อย กูเป็นหินไปแล้ว
แล้วมันหลบไงวะ
หรือว่าหลบใต้หินนี้ไหม ใต้หินหลบได้มั้ง
ให้ย่องหรือเปล่าวะ
กลัวเหี้ยเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย กูเห็นนูบเดิน ฝ้ากลายเป็นนูบไปแล้ว
อ๋อใช่เหรอ แล้วก่อน เราเห็นหน้าผีใกล้ๆอ่ะ ว้าว
เออมันให้ย่องนะดูตรงว่า
เดือดเอที
อ้าว อ้าว แข็งสามเลย อ้าว
อ่ะนี่คือตรงหน้า
เดือดนี่ หายืนที่ไฟเดี๋ยวก็มี
ไปไม่ได้เว้ย
ไม่ต้องหน้ามันเหรอ
กูหลบอยู่ที่หินเนี่ยเบล กูหลบอยู่ใต้หินเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
เปิดเสียงสุดแล้วมันโผล่
เบลได้เบล เบลได้กูผ่านมาแล้วเบล ไม่วะไม่วะ ไอ้เหี้ย
โอ้ว้าว
นี่ปี จบแล้ว
หรือว่าตอนที่มัน
ใช้ได้ไหม ไอ้เครื่องเก่าเท่าไหร่วะเครื่องเก่าเท่าไหร่ เครื่องเก่าเท่าไหร่
เครื่องเก่า 1,500
ไม่ใช่ ความจุ ที่อ่ะ
เครื่องเก่าก็32
ก็ได้ ซื้อขึ้น
เบลเบล
ไป
หลบในหญ้าได้
ไปเนี่ย
กดย่อแล้วอยู่ใน
ใช่เหรอ
ใช่
หญ้า
ทุเรศ
เอ้า
กูเดินมาถึงสะพานแล้วเบล ไอ้เหี้ยกูอยู่กลางสะพานแล้วโอ้จะถึงแล้วเนี่ย
ก็ตายดิ อ๋อว่าทำไมมันส่งที่ยาก
เฮ้ยมึงอย่าส่งเยอะดิ นางก็เป็นตีนเลย
เดี๋ยวเราจะสานฝันนายเอง กูผ่านมาแล้ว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  กูผ่านละ
เฮ้ย ถึงจ้า
ตึง ก็ตอนที่มันจะดูเป็นทิศไงเหมือนมันจะกวาดสายตาไปเรื่อยๆอ่ะพอมันกวาดไปแถวพวกเมืองอ่ะกูว่าวิ่งมาเลย ไม่ต้องร้อยมันลงเลยเลย ว่าแล้วมันผ่านไป เป็นไงล่ะ
กะ เหลือ10 วิแล้วคนที่เหลือคือเล่นต่อไม่ได้เลยเหรอหรือยังไงวะ
กูดาว10 วิ
ว่าไปพร้อมกันไหมล่ะ
ไม่จริงใช่ไหม
ว่า
0เรียบร้อย อ่ะได้นี่วะ
โอเค ถึงจัดนะพี่แป๊บนึง